สวัสดีครับเพื่อนของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวสายเปตองครับ อันนี้พามาชมเปตองที่สนามหมู่บ้านฟ้าคามคู่ผสม อายุสองคนต้องร้อยสิบร้อยปีครับ คู่ผสม จะเอาอายุเท่าไหร่ผสมกันก็ขอให้ได้ร้อยปีประมาณนั้น อันนี้น่าจะอายุ เจ็ดสิบผสมกับ สามสิบ ถึงเล่นได้ประมาณนั้น อ่าเป็นมือตีที่หนุ่มกว่าเพื่อนตอนนี้เท่าที่ดู แต่ก็คู่อายุมาก อันนี้ที่จะให้ชมพี่ติ๋วทออครับ คู่กับ โค้ชตึ๊บ อดีตทีมชาติไทยครับ แกเล่นดีครับเปตอง ทั้งลูกเข้าลูกตีจะให้ดู <coughs> เปลี่ยนด้วยเห็นบ่ จะดูว่าจะคุมอยู่ไหม น้องก็จะตีมา ตีสวยมาก น่าจะเด็กที่สุดในสนามตอนนี้ ถ้าที่ดู
เพชรเพชรกลับบ้านเมื่อไหร่
พี่ติ๋ว
ปีใหม่นี้มันได้กลับเขาปะล่ะ
นิดหนึ่ง ดูนะครับเขาเขาเขาจะเข้าช่วยจะได้มาไหม เอ๊ะอ้อมมาอีกแล้ว <laughs> ลูกนี้แสบมากครับ นาก็ต้องตีแล้วครับ ทีมร้อยดวงใจอ่ะ ไปดูหน่อยฮะ เป็นไง โอ้โหเขี่ยนิดนึงเกือบโดนครับ <laughs> เกือบ อันนี้หัวที่สองครับ ทีมรักกตัญญูนำหนึ่งศูนย์ละ ทีมก็ตึบ ดีสอง อายุไม่ถึง เปลี่ยนครับ อืม เนี่ยลงมาข้างหลังไงยังแม่นกว่ามึงนะบอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ข้างหลังกูเนี่ยเจ็ดสิบสี่แล้วนะเนี่ยโอ้โห ตีลูกเนี้ย ตีเต็มเม็ดเลย มาดูลูกเข้า เลิฟ โอ้ไม่ได้กินของดีแท้ โอ้ลูกนี้มาแสบนะอ้อมหลังครับ
แน่ๆเลยแป๊ะแป๊ะ
ต้องน่าจะประมาณคุม ว่าตีไม่ได้
เอา สี่ตัว
ทั้งสี่ทีมเลยนะ เขาส่งมากี่ทีมสี่ใช่ไหม อ่าได้ทีม เอ็กซ์ สี่
หมดเลย
ดูโค้ชตึบจะตีครับ ตีผิดครับลูกนี้ วับลูกนี้ตีถูกครับ ตีผิดลูกหนึ่งลูกนี้ออก
เมื่อไหร่ก็แม่นจริงๆ
โอ้โห
เต็มเลย
ผิดแล้วหนึ่งลูกครับ
เอาแล้วเว้ยติ๋วได้ตีแล้วเว้ย
น้องก็จะเข้าครับรอบนี้ ชอบไม่ถึงสองอยู่ อ้าวไม่ได้ตีแล้วได้สองเลย <laughs> น่าจะตีตัดน้องก็บอกว่าน่าจะตีตัดสาม
ตรงแนวเลยไม่ ไม่เลี้ยวไปไหนเลย
สี่ <laughs> นับรอคะแนนตอนนี้ห้าศูนย์แล้วนะครับ
ห้าศูนย์
<laughs>
ใครศูนย์
ทีมร้อยดวงใจ โค้ชตุ๊บได้ห้าละ สวยครับ เข้าไปตองลูกนี้สวยมากครับ เดี๋ยวดูลูกตีโค้ชตุ๊บทีเนี้ย อ่าลอยปั้งจอดพร้อมครับลูกนี้ ดีกว่าเราเข้าอีกครับลูกตีลูกนี้ได้เปรียบแล้วหนึ่งเลย อ่าหลุดหน่อยนึง น้องเขาจะตีมั้งครับ น่าจะ ตีแรก
รีบไปรีบกลับ
โอ้โหเต็มเม็ดเต็มเม็ด ติ๋วเข้ามาอีกปลอบ หลุดนิดเนี่ย น่าจะตีแรก ตรงนี้ได้เปรียบครับ ป๊อก เอาแค่ตายครับลูกนี้เขี่ย <laughs> ลูกตีจอดไว้หนึ่ง ชอบ
เปลี่ยนครับเปลี่ยน เปลี่ยนแล้ว เป็นเป็นมวยก็สิบเป็นมวยก็สิบเก้า
ลูกนี้สูสีครับ
ใครชนะใครแพ้
<laughs>
สูสีมากข้างหลังข้างบนได้
นี่ต้องวัดเลยครับ
ข้างหน้านี่ไม่ตรงรูปร่างมัน
มาดูครับ ตรงนี้น่าจะเตะครับ ป๊อกโอ้ลูกนี้ตีผิดครับ ตีเหลืออีกลูกหนึ่ง <coughs> ต้องคม เปลี่ยนครับตรงนี้ ดูลูกตีลูกนี้ครับ โดนครับ
ธรรมดาหนูก็เดินรอบ
น้ำสี
นี่น้องก็จะตีรับสี่ครับ สามแต้ม
สามแต้ม สามสาม
อันนี้ถ้วยรางวัลนะครับ คู่ทั่วไปผสมชายหญิงหนึ่งร้อยปี ที่สนามหมู่บ้านฟ้าคาม อาวุโสสุดในสนามครับมือตีวันนี้ น่าจะอายุมากที่สุดเนี่ยเจ็ดสิบสี่ขวบ เจอกับอดีตทีมชาติไทยครับเนี่ย <laughs> แอนไล่มาสามต่อห้าแล้วนะครับ ทีแรกนึกว่าจะขาด ตอนนี้ต้องช่วยกันคุมอย่างเดียวแล้วครับ จึ๊บโอ้พี่ติ๋วหลุดหมดเลยพี่ ให้ดู ลูกโค้ชตึ๊บช่วยคุมครับเพราะว่า ชึบ นะจะเข้าไปตองดีมากครับ น้องก็ต้องตีสามลูกด้วยมั้งครับ เพราะว่า ป๊อกหนึ่งลูกออกไปหน่อยหนึ่งแล้วครับ ตีลูกที่สองครับ ป๊อก ออกไปอีกแล้วครับ เสียน้อยแล้วครับแบบนี้ ตีอีกลูกป๊อกไม่โดนนะ ทำให้เสียน้อยแล้วลูกนี้
ตีเป้าเลยเหรอ
อืม
เราอุตส่าห์บล็อกไว้แล้ว
<laughs> จากลูกเสียเปรียบตั้งสี่ สี่ลูกห้าลูกนะครับ ดูนะครับเสียแต้มน้อยแน่ๆแล้วตอนนี้ ผมว่าน่าจะได้ลูกเดียวถ้าเท่าลูกแรกที่เข้ามา
ไม่เป็นไรครับพักไปเลยครับ ตรงมาเลยครับไม่เป็นไร
ถ้าชนหน่อยเดียว
ลากเป้าขึ้นมาเราก็ยังได้
ชนหน่อยเดียวท่วมทันที อุ้ย
โอเค
เข้าสองได้เฉย <laughs> เออ ยังอุตส่าห์ได้สองอะ จริงๆควรจะเสียเยอะกว่านั้นด้วย เขาล้อมดี นะต่อครับ คะแนนไล่ขึ้นมาห้าเท่าแล้ว ตอนนี้เล่นสี่รางครับ ยังไม่มีเห็นตีเจนตีกันออกครับ ดู ทีมลอยดวงใจขึ้นมา สวยครับ
ชิงแพ้ ไล่มาเขานำไปเก้าศูนย์แล้วมาแปดเก้า
เชิบพี่ติ๋วเขาเปลี่ยน น้องเขาต้องตีครับตอนนี้ ชมโลกตี อายุน้อยสุดในสนามวันนี้ครับ ป๊อกตีจอดด้วยได้เปรียบครับ อยู่กับที่เลย ก็ตีแรกเหมือนกันครับ จอดคืนครับ จอดคืนลูกนี้ น้องก็จะตีครับ ป๊อก ลูกนี้ไม่จอดนะ ตอนนี้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ ชบ พี่ติ๋วเข้ามาเปลี่ยนนะ ตรงนี้เปลี่ยนหรือไม่
หาตลอด
<laughs> ดูยากนะ รู้สึกจะเปลี่ยนครับน้องเอามาดูเปลี่ยนแล้ว มาจะเข้าอีกลูกไม่ถึงครับลูกนี้ยางรั่ว ให้ไหลอ่ะ อย่า อย่าให้เครื่องร้อนนะ อย่าให้เครื่องร้อนนะ ตรงนี้เหมือนจะช่วยล่างเข้ามานะครับ สองแต้มเลยพี่ติ๋วต้องได้ตีแล้ว ตัวตึบเหลือสองลูกถ้าตีโดนจะได้แต้มเลย ตัวตึบตีบังไม่โดนครับลุง น่าจะถึงมือพี่ติ๋วตีอีกลูกครับ ปัง <laughs> เกือบออกสองลูกครับ พี่ติ๋วต้องตีครับ
จะไปลากตรงไหนเมาจะมาลากเลิกตรงไหนไปลากหรอก เข้าเสียหนึ่งแน่ๆตีเสียสามอ่ะตีไป
ตีเสียสามอะไรลูกบอลลูกเตี๋ยว
ก็ตีถูกลูกเองไม่เสียสามเหรอ
ไม่พี่เตี๋ยวเข้าให้ลากเป้า
จะไปเข้าทำไมล่ะเป้าของยากของยากของง่ายนี่นะ
แต่พูดนี้ตีลูกบอลมันไปเลย
เออแค่นั้นแหละ
เลือกไปใช่ไหม
คะแนนพลิกมานำหกห้าแล้วนะครับ
ไปตีแค่สามเอ็ดไม่ต้องมาแล้ว
โอ้ลูกนี้พี่ติ๋วเข้าลุย เข้าหลุดลบ นี่ก็หลุดครับ รถเติบต้องตีไล่นะ
หลวมหลวมไปก่อนเราอ่ะ
ต้องตีจอด แต่จอดไม่ได้เปรียบครับแบบนี้
เท้าหักหมดเลยเนี่ย แรงมาก
เข้ามาอีกลูกครับ ลูกนี้ต้องตี ปั๊บ ตายครับ ถ้าป้าเขาเปลี่ยนอีกลูกหนึ่งได้เปรียบ เอามาตีฝั่งยังไม่ออก อ่าวิ่งมายังไงมาเปลี่ยน มาดูนะครับ ตึบต้องโดนอย่างเดียวครับ เอาเข้ามาโอ้ เปลี่ยน อยู่ต้องเข้าคุม โอ้ยตีเบี้ยวอ่ะ ตอนนี้ได้หนึ่งแต้มนะครับ แต้มเดียวอยู่ เขาจะตีครับเพราะว่า เพื่อเพื่อจอดอะไรประมาณนั้น ได้แต้มเดียวเลย
ได้แต้มเลยเนี่ย
ดูคะแนนตอนนี้พลิกมานำเจ็ดต่อห้าแล้วนะครับ จากตามลูกนี้ป้าเขาเข้ามาดีไม่ดี ทีมร้อยดวงใจครับกับทีมรักกตัญญูพี่ติ๋วเข้ามา ก็ถือว่าสวยครับข้างล่างบังดี คนเข้ามาหลังก็มีโอกาสชนประมาณนั้น นั่นไงป้าเขาหลุดนะผลัดกันหลุดคนละรอบครับ <laughs> เปลี่ยนท่าโยนแล้ว <laughs> ได้ เปลี่ยนท่าโยนได้ อ่าดู พี่กดตีตีถูกก็ได้แต้มแล้วครับตายครับ เอาแค่ตายครับ <laughs> มาดูนะครับน้องเขาเหมือนจะจะตีเหมือนกันกะลูกจอดนะครับตีอย่างเงี้ย กะลูกจอดครับไม่จอดครับ คงจะตีถ่ายแต้มไปตามปกติยอมเสียสามแต้มครับตีลักษณะนี้ ดูนะครับ เป็นการตีตัดแต้ม สี่อยู่ครับ ถ้าพี่ติ๋วเข้าได้ลูกนี้ได้เปรียบเยอะนะครับ โอ้เข้าได้สามลูกครับรอบนี้ <laughs> ผัดกันได้ฮะ ตีตัดแต้ม จุ๊บ ตีตัดเพื่อจะให้เสียน้อยก็คงจะได้แค่สองแต้ม <laughs> ระดับนี้โยนออกไม่เป็นไปไม่ได้เนาะพี่ติ๋วเนาะ ได้ครับ ไล่ขึ้นมาเป็นเจ็ดเท่าลูกนี้ไม่ได้อะ ได้ไหมลูกสอง <laughs> คะแนนไล่มาหกต่อเจ็ดเลยครับตอนนี้ หกเจ็ด ครับป้าขึ้นมาสวยด้วยครับ
ตั้งนานแล้วเป็นสามแล้ว
ดูครับ ตัวเติบตีปั้งจอดครับได้เปรียบลูกนี้
เกิดตั้งนานแล้วหกสิบแล้ว
มานี่เลยเนี่ย
ไอ้บุญทันสนามไหนทัน โอ้กันเนี่ย โอ้โหหลบไม่ถูกเลยว่ะ
นี่ปลาของเขามาอีกลูกวากอ้อมหลัง <laughs> เสียแต้มเดียวอยู่ น้องเขาสั่งเข้าครับ เพราะว่าลูกนี้ถ้าตีออกมันก็เสียเปรียบ เปลี่ยน เข้าดีหมดทุกลูกอยู่ในโซนหมดเลย แต่ลูกนั้นไปอ้อมหลัง พอตึบต้องตี ตีโดนจะได้เปรียบครับ เพราะว่าคมดีมั่มคมสวยครับ ติดพี่เหรอพี่โทษครับ
โอเค
คุณตาปล่อยไปเบาๆเลย กะจะเช็ดไปสักหน่อยมันเต็ม
ติดมือเลย เรารอดเรารอด
ต้องเข้าคมอย่างเดียวนะน้องเขาจะเข้าดีขนาดไหน โอ้ลูกนี้เข้ามาดี ไม่ตัดแพ้สอง เขาน่าจะเข้าตัดแล้วเขาจะตัดสินใจตีเลย จะไม่ได้ตี ชึบ ลูกนี้ไป <laughs> ลูกนี้จิ้งลงครับ <laughs> ตีเปลี่ยน <laughs> ตีเปลี่ยนถ้าโค้ชตึ๊บตี
ตีเปลี่ยนเดี๋ยวตีกลับเปลี่ยน
อ่าตีเปลี่ยนนะ
ออกคู่แน่ลูกดิ
<laughs>
ตีเลย
ถ้าเข้าโอกาสจะเสียแต้มเดียวมีสูงครับ แต่ถ้าตีเมื่อกี้โดนสวนเสียเยอะ ตัดสินใจตีครับ ไม่โดนนะ
ตีคู่นะ ตีคู่นะตีลูกนี้
อันนี้ตีคู่
ก็ติดแต่มีโอกาสเกม
ป๊อกไม่ออกนะ ออกลูกเดียวมันออกลูกเดียว
แต้มเดียว
ชีวิต
สองได้สองได้
ลูกสองได้วัด ลูกนี้ได้
อ่าไม่ต้องวัด
ไม่วัดแล้วทีนี้สามเลย <laughs> มาต่อหัวที่หกครับ ลูกนี้ก็ขึ้นสวยอยู่ครับ
ไม่ได้
เชิบปลาหลุดแล้ว
ถอยลงก็ได้นี่เอาวงถอย
มองไปลองมองลงมาเนาะ
เอ้า หลุดลูกนี้ก็หลุดนะ เหมือนจะตีแก่นหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้ เข้ามาอย่างนี้ตีแก่นแน่นอนนะ เพื่อความอยู่รอด อย่าเพิ่งเดินกลับ แก่นแน่นอนครับ สุดยอดนะครับตีแก่นนะครับ ตีโดนด้วย <laughs> อันนี้ขึ้นโลกมาแล้วนะ
เบาครับ
เบา
ไปลายเขาเลยไปลายเขาเลย
มาดูนะครับ จบ ลูกนี้ออกครับ <laughs> ลูกนี้ตีแก่นเป็นครั้งที่สองครับ ลูกนี้เล็งแก่นครั้งที่สองลุงทันอย่าเพิ่ง นี่ตีจะตีแก่นนะครับ เขาไม่ตีลูกครับ ปัง เกือบครับ มีโอกาสตีแก่นสามลูกนะครับ เพื่อเพื่อความอยู่รอดครับ ตีแก่นนะครับ ปัก นิดนึงครับ นิดนึง ได้อีกลูกหนึ่งตีแก่นครับ ต้องโดนนะครับลูกนี้ โอ้เปตองเกมแล้วครับ เป็นแบบนี้ <laughs> เก้าแต้มต้องการอีกสองแต้มต้องการอีกแต้มเดียวครับ ถ้าป้ามาอยู่ คนโลกนี้ได้ก็ไม่เกม อันนี้จะให้ชมสายที่หนึ่ง ทั้ง สามคู่ครับว่าใครจะเข้ารอบมา ป้ากะชนนะ อีกลูกเดียวเจม คงไม่รอดแล้วมั้งครับ <laughs> เจมจ้า อ่าเป็นนั้นว่าทีม ละกตัญญูชนะทีมร้อยดวงใจไป ไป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 สิบเอ็ดต่อหกครับ คู่ที่หนึ่งสายที่หนึ่งตัดบนอยู่นะครับ ใครแพ้ไม่ตกรอบ ใครชนะก็ยังไม่เข้ารอบครับ ต้องแข่งอีกรอบหนึ่ง